สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่องดูดวงนะคะ วันนี้แรนดอมเกี่ยวกับ เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านอยากบอกอะไรนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ แรนดอมนี้เป็นการแรนดอม เพื่อบอกว่าที่บ้านของคุณน่ะ หรือเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณต้องการให้คุณทำอะไรบ้าง อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ภาวนาดีๆเด้อ นะคะ เจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน นึกถึงไปด้วยกัน อยากบอกอะไรนะคะ 4 5 10 โอเค นึกถึงที่บ้านตัวเองไว้นะคะ และบ้านเลขที่ของตัวเอง โอเค เจ้าที่เจ้าทางอยากบอกอะไร หนึ่งเลยนะคะ คนที่มีบ้านอยู่ หรือมีห้องอยู่ตอนเนี้ย บ้านของคุณรกมากเลย บ้านของคุณรกมากเลยอะนะคะ บ้านของคุณรกมากเลย มันดูไม่สดชื่นเลย มันดูไม่สดชื่นแล้วมันดูไม่สะอาดเลย ข้าวของระเกะระกะไปหมดเลย คุณเห็นไหมเนี่ย นะคะ เหมือนคุณมีแบบชีวิตคุณอะค่อนข้างตึงเครียดอยู่แหละ คุณไม่ได้มีเวลาหรือมีอะไรที่จะจัดบ้านเลยเห็นไหม ข้าวของระเกะระกะในห้องเสื้อผ้า หรือแม้กระทั่งรองเท้าไว้หน้าประตู หรือแม้กระทั่งอะไรที่คุณเคยทำอ่ะ คุณไม่เคยทำเลย เนี่ย อันเนี้ยเป็นไพ่ อาจจะมีเสียงนิดนึงนะ อันนี้เป็นไพ่ของตัวคุณเลยนะ เป็นไพ่ของตัวคุณนะ ที่คุณกำลังเครียดวิตกกังวล อาจจะสภาพแวดล้อมการงานการเงิน หรือสุขภาพคุณไม่ดีคุณเลยไม่มีเวลาเนาะ ในบ้านของคุณเนี่ย และก็ชอบมีปากเสียงกันบ่อยมาก ไม่ได้มีความรักเหมือนเดิม เพราะด้วยหลายๆอย่างเป็นปัจจัยองค์ประกอบด้วยเนี่ย แล้วอาจจะมีคนอื่นเข้ามาด้วยเกี่ยวข้องช่วงเนี้ยนะคะ เจ้าที่เจ้าทางว่า สื่อสารมาว่าคุณควรที่จะปรับเปลี่ยนบ้านฮวงจุ้ยบ้านให้สะอาด ทำบ้านให้สะอาดด้วย แล้วคนอื่นที่เข้ามาเนี่ยวุ่นวายเนี่ยอย่าไปรับอะไรมาเยอะ มันจะเป็นพลังงานลบๆเข้ามาในบ้านเราหรือรับอะไรที่เขาให้มาโดยที่เราไม่รู้หรอกที่ไปที่มานะคะ บางคนน่ะชอบสายมูมูจ๋าเลย มูอะดี แต่เราต้องรู้ด้วยว่าสิ่งที่เรารับมามันเป็นแบบ เรารู้ประวัติไหมเราอะไรไหมเนี่ย คือเขาไม่ค่อยที่จะให้อะไรแล้วก็บางคนชอบแทงเลขแทงเนี่ยเห็นไหมเป็นไพ่มันเหมือนแบบเฮ้ยไพ่ทะเลาะกันอะ ไพ่มันเหมือนแบบมีคนเข้ามาไพ่ทะเลาะอะ ในบ้านช่วงนี้ทะเลาะกันมากนะคะ แล้วก็โชคก็ไม่ค่อยได้รับหรอกนะช่วงนี้ไม่ค่อยได้รับโชคอะเพราะว่าบ้านไม่สะอาดเลยปัจจัยหลักคือบ้านไม่สะอาด ถ้าคนเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยในการจัดบ้านบ้านของคุณไม่สะอาดบ้านคุณรกมีฝุ่นหรือใครมีห้องพระเนี่ยควรที่จะจัดห้องพระด้วยนะคะ สัปดาห์ละ2ครั้งหรือปัดฝาดเช็ดถูให้สะอาดเงินมันจะได้ไหลเข้ามาเนาะ นะเงินมันจะได้ไหลเข้ามาถ้าคุณเชื่อเรื่องนี้นะคุณลองไปทำดูรีบทำดูเลยนะ ลองไปทำดูนะอันนี้คือ จากประสบการณ์และจากแรนดอมที่ดูมาเนาะจากไพ่ยิปซีที่ดูมาเยอะเลยถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้แล้วคุณควรที่จะทำค่ะคุณควรที่จะจัดนี่ไงโอ้เป็นไพ่ที่แบบ หนี้สินรัดตัว อยากหนี้สินหมดต้องจัดบ้านให้สะอาดนะ จัดบ้านให้ดีนี่ไงมีแต่ไพ่ดาบไพ่อะไรขึ้นมาเยอะหมดเลย นะคะทำธุรกิจการค้าบางคนถ้ามีร้านทำธุรกิจอย่างเงี้ยก็ควรที่จะจัดฮวงจุ้ยให้ดี จัดบ้านให้ดีจัดร้านให้สะอาดควรมีต้นไม้มงคลน่ะที่อยู่หน้าบ้านด้วย นะ ถ้าใครมีศาลตายายศาลพระภูมิก็ควรที่จะขึ้นหิ้งขึ้นดอกไม้ ทุกวันพระ จะดีมากนะคะ แล้วก็ เวลาเรามีคำพูดอะไรที่มันไม่ดีแล้วคำพูดเนี่ย เขาบอกว่าคำพูดไม่ดีอ่ะอย่าเอาเข้ามาในบ้าน คำพูดสาดคนคำพูดไม่ดีอ่ะบางครั้งเข้ามาในบ้านอ่ะต้องนิ่งๆถ้าเราใจร้อนมาหรือว่าอะไรอย่าด่าทอกันในบ้านเนี่ยเงินทองมันจะไม่มา พอด่าทอกันปุ๊บเครียด พอมีความตึงเครียดแหละ ก็มา การอะไรทุกๆอย่างอ่ะมันสภาพแวดล้อมของคุณอ่ะไม่ค่อยดีนักอ่ะนี่คือเรื่องจริง สภาพแวดล้อมไม่ค่อยดีเงินไม่มาเลยเงินไม่เข้ากระเป๋าเลยเราเคยมีเงินเข้ากระเป๋าใช่ไหม อ่ะอย่างเดือนเนี้ยเงินมันต้องติดกระเป๋าบ้างแหละมันต้องมีบ้างแหละทำไมเดือนนี้ช็อต มันก็คือเรื่องจริงนะ ลองทำดูลองจัดนะแม้กระทั่งในห้องในหับเนี่ยลองสำรวจดูซิ คนที่กำลังนั่งดูเนี่ยลองสำรวจดูซิในห้องเราเนี่ยรกไหมวะ รกไหมถ้ารกจัดเลยหรือว่าตอนเนี้ยคุณยังไม่ได้มีเวลาจัดใช่ไหมคุณอาจจะเหมือนแบบตอนเย็นก็ได้แล้วมาจัดลองจัดแบบเนี้ยไปทุกวันหรือไปทุกแบบทุกเดือนมันเป็นการสร้างระเบียบวินัยในตัวเองด้วยนะคะถ้าเราจัดได้มันเป็นการแบบกรุ๊ป ชีวิตประจำวันของคุณด้วยถ้าคุณทำแบบนี้ได้ใช่ไหม ดวงของคุณก็จะดีขึ้น ทุกอย่างมันจะดีขึ้น มันเริ่มต้นจากคุณนี่แหละ แล้วการทะเลาะเบาะแว้งภายในบ้านมันจะไม่เกิดขึ้น เหมือนเราแบบอยู่ที่ไหนใช่ไหม เราก็ต้องการความสงบ ฉะนั้นเจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาเราเนี่ย เขาก็ต้องการความสงบ ต้องการบรรยากาศดีๆ ต้องการที่จะ พื้นที่ดีๆ พื้นที่ safe zone ของเขาอะห้องพระนี่สำคัญนะ ใครที่บูชาพระ ใครที่สวดมนต์เป็นประจำเนี่ย ควรที่จะจัดเลย เน้นเลยนะคะ ควรที่จะจัดให้สะอาด ควรที่จะมีอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ ถ้าใครสายมู หรือถ้าใครมีพระกับ พวกองค์เทพต่างๆ ต้องจัดฮวงจุ้ยต้องดี ฉะนั้นฮวงจุ้ยในการอยู่ ในบ้านเนี่ยสำคัญ ทำไมถึงมีซินแส ทำไมถึงมีอะไรที่มาจัดฮวงจุ้ยบ้านหรือบ้านเขารวยกัน ก็เป็นในลักษณะแบบนี้ คนไทยก็เหมือนกัน คนจีนก็เหมือนกันแหละค่ะ ฉะนั้นจะคนไทยกับคนจีนฮวงจุ้ยบ้านมันต้องดี แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางจะได้รักเรา นะคะ ทำให้เขารักทำให้เขาปลื้มนะคะ การดูดวงครั้งนี้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องที่งมงายนะ มันขึ้นอยู่กับความเชื่อนะคะ กับเจ้าที่เจ้าทางที่ไหน ก็ตามเนาะ นะคะ คนไหนที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดติดตามด้วย ถ้าเชื่อก็ลองไปปรับดูนะคะ อันนี้เป็นการแรนดอม นะคะ มันอาจจะตรงใจบ้างไม่ตรงใจบ้าง แต่ถ้าคุณทำ นะคะ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะดีขึ้นเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ย คุณจะได้ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินเยอะ ทำอะไรมันจะได้มีกินมีใช้เยอะๆนะคะ ลองเอาไปปรับเปลี่ยนดู ลองเอาไปปรับปรุงบ้านดู ลองเอาไปทำดูอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าคุณได้ทำนะ คุณจะได้มีสมาธิจิต คุณจะได้ไม่ได้ต้องมีเวลาว่างนะคะ ทะเลาะกับคนในบ้านด้วย ลองทำดูนะคะ สรุปเลยก็คือจัดบ้านให้สะอาดค่ะ อย่าให้รก รองเท้าอย่าให้อยู่หน้าประตูบ้าน ถังขยะอย่าให้อยู่หน้าประตูบ้าน อะไรที่มันรกๆ อะไรที่เป็นของที่มันแบบที่อยู่ต่ำฝ่าบริเวณเอวลงไปอ่ะ เอาเก็บให้เป็นที่เป็นทางค่ะนะคะ จะดี แล้วก็ ทุกวันพระค่ะ ให้มันสวดมนต์ไหว้พระบ้าง จิตใจจะได้ดีขึ้นนะคะสำหรับแรนดอมนี้ ลองเอาไปปรับเปลี่ยนดูในชีวิตประจำวันของคุณนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ